ตัวแบรนด์ KARA เองก็เป็นเครื่องประดับที่ใช้ส่วนประกอบที่เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ด้วยความที่เราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันก็พัฒนารวดเร็ว หลังจากที่มันมีการพัฒนาที่รวดเร็วก็มีความแข่งขันทางด้านการตลาดที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือเครื่องชาร์จอะไรพวกนี้ค่ะ การใช้งานที่น้อยมันก็เลยทำให้เกิดขยะมากขึ้นนะคะ เราจะมีเครื่องหลอมที่เป็นระบบไฟฟ้า ซึ่งมันจะไม่ให้เกิดมลพิษ เก็บคาร์บอนมาเป็นเครื่องหลอมแบบหลอมแบบปิดอะค่ะ วิธีการป้องกันขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าเกิดถูกทิ้งอย่างไม่ถูกต้องอะบางทีมันก็เกิดพิษ เหตุผลหนึ่งที่เราทำแบรนด์ KARA เนี่ยเราอยากให้คนมี positive มีความคิดบวกกับคำว่า recycle หรือ upcycle ค่ะ product จาก recycle เนี่ยมันก็ทำให้ชุมชนได้เรียนรู้ว่าสิ่งรอบๆข้างเราเนี่ยมันมีคุณประโยชน์เหมือนกันนะคะค่ะดีไซน์ของเราในคอลเลกชันเนี่ยก็คือรูปวงรีนะคะ รูปวงรีเนี่ยมันหมายถึงความว่า union เป็นการเชื่อมโยงการต่อเนื่อง ซึ่งมันเป็นคอนเซปต์ของแบรนด์เราอยู่แล้ว ให้เขาแบบจับต้องถึงได้และ positive ก่อน รักมันก่อน เข้าใจมันก่อน อยากเอาชิ้นงานที่มันเป็นรีไซเคิลหรือ upcycling พวกเนี้ยเข้ามาอยู่กับตัวเขาก่อนจิวเวลรี่เนี่ยมันสามารถติดกับตัวเราได้เลยถูกไหมคะ มันเห็น มันสร้างความสวยงาม ถ้าเมื่อไหร่เขายอมรับเขาเปิดใจ ให้คำว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาอยู่ในตัวเขา แปลว่าเขาก็เปิดรับในสิ่งที่เป็นรีไซเคิล upcycling แล้ว